จบลงไปอีกหนึ่งสนามแล้วครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 5 ที่สนามเลอมังประเทศฝรั่งเศส โดยการแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้ เป็นการแข่งขัน MotoGP ครั้งที่ 1,000 ทาง MotoGP เลยเรียกรายการนี้ว่า GP 1000 นั่นเองครับ ซึ่งในวันแข่งขันมีหลายเหตุการณ์มากๆครับ ทั้งรุ่นรองและรุ่นใหญ่ วันนี้ผมมีผลการแข่งขันและเหตุการณ์สำคัญๆที่เกิดขึ้นในรุ่น moto2 มาฝากเพื่อนๆกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม94 Gaming เริ่มต้นได้ดีครับสำหรับการออกสตาร์ทของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทรา ที่ออกสตาร์ทจาก grid start อันดับที่ 7 แต่ก็สามารถขึ้นมาลุ้นในกลุ่มหน้าได้ โดยที่เจ้าก้องได้ออกมาอยู่ในกลุ่มนำในโค้งแรกครับ และพยายามที่จะเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆ จนขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 จนกระทั่งแซมโลครับที่ในขณะนั้นอยู่ในอันดับที่ 3 ได้พลาดล้มลงไปทำให้ก้อง สมเกียรติ จันทราครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 ครับ หลังจากนั้นไม่นานครับก็ได้มีธงแดงเกิดขึ้น เนื่องจากอารีนาส คาเนตและกอนซาเลสได้เกิดอุบัติเหตุพลาดหลุดและล้มกันไปพร้อมกันทำให้กรรมการต้องยุติการแข่งขันชั่วคราวไว้ก่อน เพื่อเคลียร์รถและดูอาการของนักแข่งที่เกิดเหตุครับ ส่งผลให้ต้องเริ่มทำการแข่งขันกันใหม่ และลดรอบการแข่งขันลงเหลือเพียงแค่ 14 รอบเท่านั้นครับ ก่อนทำการแข่งขันรอบใหม่ครับ แซมโลที่พลาดล้มลงไปในช่วงก่อนหน้านี้ ได้พยายามที่จะซ่อมรถและกลับมาลงแข่งใหม่อีกครั้ง แต่ก็ไม่ทันเวลาที่ประตูพิษจะปิดทำให้ต้องออกสตาร์ทจากท้ายแถวไปครับ เริ่มทำการแข่งขันใหม่ รอบนี้เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับ ออกตัวได้ดีเลยครับ แต่โดนนักแข่งคนอื่นๆครับบังลายเอาไว้ทำให้ในโค้งแรกเจ้าก้องของเราไม่สามารถที่จะทำอันดับขึ้นมาได้ครับทำให้ในช่วงแรกเจ้าก้องอยู่ในอันดับที่ 8 ครับ ตามหลังแจ็คดิกสันในขณะที่ผู้นำเป็นทางโทนี่อาโบลิโนครับตามมาด้วยอลองโซโลเปสและเปโดร อคอสตา หลังจากนั้นไม่นานครับสมเกียรติ จันทราได้ไล่อันดับขึ้นมาแซงแจ็คดิกสันและเฟอร์มินอัลดิเก้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 6 ได้แล้วครับในช่วงนี้ หลังจากเหลือการแข่งขันอีกเพียง 10 รอบครับ ฝันร้ายของเปโดรคอสตาก็กลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งแหละครับในสนามแห่งนี้ โดยที่เปโดรคอสตาครับที่กำลังรั้งตำแหน่งอันดับที่ 2 ในขณะนั้น รถได้เกิดอาการหน้าพับครับทำให้เจ้าตัวล้มและต้องออกจากการแข่งขันไปในที่สุด ก็เป็นปีที่ 2 เลยครับที่เปโดรคอสตาพลาดล้มจนไม่มีคะแนนในสนามนี้ เหตุการณ์นี้เลยทำให้เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับที่ในขณะนั้นอยู่ในอันดับที่ 6 ก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 แล้วครับ หลังจากเหลือการแข่งขันเพียง 2 รอบเท่านั้นครับแจ็คดิกสันครับที่ตามหลังเจ้าก้องอยู่นานก็ได้แซงเจ้าก้องขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 แทนที่เจ้าก้องของเราครับทำให้อันดับของเจ้าก้องหล่นมา 1 อันดับอยู่ในอันดับที่ 6 ครับ จากที่ผมสังเกตครับและคาดการณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับหลังจากที่เจ้าก้องพยายามที่จะไล่แซงและเก็บอันดับขึ้นมาการใช้งานของยางที่หนักหน่วงก็ต้องส่งผลต่อเวลาต่อรอบในช่วงท้ายของการแข่งขันแน่นอนครับ และไม่จำเป็นที่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงในช่วงท้ายเช่นกันสู้เก็บคะแนนไปเรื่อยๆแบบสนามก่อนๆที่เจ้าก้องทำอยู่ดีกว่าครับ จบการแข่งขันในรุ่น moto2 ครับชัยชนะเป็นของโทนี่ อโบลิโนอันดับที่ 2 ฟิลิปซาลักอันดับที่ 3 อลองโซโลเปสครับ ส่วนเจ้าก้องของเราจบในอันดับที่ 6 ครับเก็บ 10 คะแนนไปแบบสวยๆซึ่งหลังจากจบการแข่งขันในสนามที่ 5 คะแนนสะสมชิงแชมป์โลกของเจ้าก้องอยู่ในอันดับที่ 8 ครับมีอยู่ 39 คะแนนตามหลังอันดับที่ 7 อย่างแซมโลที่มีอยู่ 44 คะแนนอยู่เพียง 5 คะแนนเท่านั้นครับ ส่วนอันดับที่ 1 ในตารางคะแนนยังคงเป็นโทนี่ อโบลิโนที่ขณะนี้มีแต้มสะสมอยู่ที่ 99 คะแนนครับ ซึ่งสนามต่อไปจะทำการแข่งขันกันที่สนามมูเจลโลประเทศอิตาลีในวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 มิถุนายนนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสนามนี้เพื่อนๆพอใจในผลงานของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทรามากน้อยแค่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กัน 94Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ